สวัสดีครับผมวันนี้พบกันอีกแล้วนะครับกับร้านออมบิ๊กไบค์นะครับผมอัปเดตเข้าใหม่หนึ่งคันนะผมคันนี้เจ้า CBR650F นะครับผมคันนี้ปี 13.2014 นะครับสติกเกอร์Redbull รอบคันเลยครับล้อๆครับยางหน้าหลังยังเหลือๆนะครับ ท่ออาคาปลายดาบนะครับผม กันความร้อนเป็นคาร์บอนนะครับตรงนี้จะเป็นไทเทนะครับสวยๆเลยครับ ครอบถังนะครับผมคาร์บอนนะครับ มีกันสะบัดให้นะครับผม มีคลัตช์มือเบรกแต่งนะครับ ไมล์แท้นะครับคันนี้ ไมล์อยู่ที่ 43,000นะครับไมล์แท้นะครับไม่ได้กอไม่ได้อะไรครับ รถรวมๆสวยนะครับมีครอบโช้คให้นะครับ เดี๋ยวผมสตาร์ทให้ฟังนะครับ เสียงนุ่มๆเลยนะครับ รอๆเลยครับผม คันนี้ใครสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาที่เพจออมบิ๊กไบค์เลยนะครับคันนี้ราคาที่ 139,000 นะครับ <coughs> เอกสารครบพร้อมเล่มโอนเลยนะครับ สวยมากครับผม ร้านอยู่จังหวัดอำนาจเจริญนะครับผมรับซื้อขายแลกเปลี่ยนบิ๊กไบค์มือสองนะครับ รายละเอียดเพิ่มเติมของรถคันนี้ผมจะลงไว้ที่เพจนะครับเดี๋ยวไปติดตามได้ที่เพจเลยนะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ